มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครจัดการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมเฉลิมฉลอง 124 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครอีกด้วย ซึ่งในงานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณชวีรัตน์เกษตรสุนทร พณท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และรองศาสตราจารย์ดร.พงษ์หรดาลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครร่วมกล่าวรายงานและเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ เราไปดูพิธีเปิดงานกันค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มีวาระครบ 124 ปี มหาวิทยาลัยจึงได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และเฉลิมฉลอง 124 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ด้วยการจัดการแสดงโขน เรื่องรามเกียรติ์ ชุดนางสีดามารสีขึ้น
ขณะนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้วนะคะ ดิฉันขอเปิดการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมเฉลิมฉลอง 124 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ณ บัดนี้ขอบพระคุณค่ะ
หลังจากไปดูพิธีเปิดงานกันแล้ว เราไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันค่ะ
สำหรับโครงการการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครในวันนี้นะครับเป็นโครงการที่เราจัดขึ้นทุกปีมหาวิทยาลัยก็จะจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองด้วยการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติซึ่งปีนี้เราจัดตอนลักษมีสีดาการแสดงวันนี้เนี่ยเราไม่ได้แสดงเฉพาะนักศึกษาเราเนี่ยเอาศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและก็คณาจารย์ในสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครเข้ามาร่วมกันจัดการแสดงเพื่อที่จะได้เผยแพร่เรื่องของการแสดงโขนให้คนทั่วไปได้รู้จักครับ
ไปถามเพื่อนๆที่เป็นสตาฟในการจัดงานครั้งนี้กันค่ะว่าแต่ละคนมาแสดงอะไรกันบ้าง
การแสดงชุดแรกนะครับเป็นการแสดงชุดนารีวัจนะอำนวยพรนะครับเป็นการแสดงเบิกโรงที่พวกเราได้ประดิษฐ์คิดท่ารำเนื้อร้องขึ้นมาใหม่ครับ
ส่วนชุดที่2นะครับก็จะเป็นระบำกินนารีล่อนครับบ่งบอกถึงความร่าเริงนะครับของเหล่านางกินนารีนะครับที่อยู่ในป่าหิมพานต์ครับก็ชุดต่อมาครับเป็นชุดนางกลอยครับอยู่ในบทละครเรื่องเงาะป่าครับตอนลำหับแต่งงานครับ
และส่วนการแสดงชุดที่4นะครับการแสดงชุดเซิ้งแพรวากาฬสินธุ์ครับเป็นการแสดงของภาคอีสานที่เน้นในเรื่องของความสวยงามของผ้านะครับแล้วก็จังหวะลีลาท่าทางที่สื่อถึงหญิงสาวที่มีความสวยงามครับ
ครับส่วนการแสดงไฮไลท์ของเรานะครับก็คือการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสีดามารสีครับก็จะมีการร่ายรำนะครับในท่าทางที่สวยงามของนาฏศิลป์ไทยในแขนงโขนครับก็วันนี้นะครับการแสดงวิพิธทัศนาและการแสดงโขนนะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็ร่วมเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ124 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครของเราด้วยครับ
ได้รู้กันแล้วนะคะว่ามีการแสดงอะไรกันบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการแสดงสุดท้ายที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนั้น ได้แก่การแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมเฉลิมฉลอง 124 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครอีกด้วยค่ะ
ทศกัณฐ์จอมอสุรพงษ์ เจ้าลงกา จำเดิมแต่นางสัมมานาคา ผู้เป็นน้อง มาทูลฟ้องว่าถูกลักรามทรงทชีทำอันตราย ท่านจงเร่งจำแรงแปลงกายา นิบัดดล แล้วเร่งไปทำกลเถิดนะ อสุรี
อย่ากำสดโสกีเลยสีดาน้อง บทขจรออกจากคันธกุฎี เขาพงพี่เพื่อตามจับ ซึ่งกว้างทอง เจ้าลัก ช่วยพี่ด้วย